ตอนนี้เราก็ถึงที่นครสวรรค์แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะขับตรงไปที่กำแพงเพชรต่อนะฮะ แล้วก็คืนนี้ก็จะถึงเชียงใหม่สัก สามทุ่มสี่สิบ นาทีนะครับ ไปแวะระหว่างทางหน่อยครับ ปั๊มปตท. ก็ปั๊มนี้ก็มีของขายเยอะอยู่เหมือนกัน มี Amazon อะไรประมาณนี้วันนี้อากาศดีนะ ไม่มีแดดเลยนะฮะ ก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแวะเสร็จแล้วขับรถต่อ ตอนนี้เราก็ถึงกำแพงเพชรแล้วนะฮะ อันนี้ถือว่าครึ่งทางแล้วยังครับ ครึ่งทางแล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่ครึ่งทางก็ไม่ไหวแล้ว
ก็เหลืออีก 400 เหลืออีก411 410กิโลเหลืออีก400โลถึง
คนนั่งนี่คือง่วงแล้ว <laughs> ส่วนคนขับขับต่อไป
ขับมา300กว่าโลแล้ว
<laughs> ก็เวลาถึงก็ สามทุ่มสี่สิบห้า แวะมากินข้าวต้มที่จังหวัดตากเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ 5:30 แล้วฮะ
จังหวัดตาก
ก็ อยู่ที่จังหวัดตากแล้วเนาะ
ใช่
มาเติมน้ำมัน แล้วเหลืออีกกี่กิโลเนี่ย
280
287 กิโล แล้วก็ไปต่อ